สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว skin Florentino กันนะ รับได้ตั้งแต่วันที่ 10 นะครับ ใช้เหรียญไอกิจกรรมไปแลกนะ เหรียญเดียวนะ ก็อย่าลืมไปแลกด้วยกันล่ะ skin ก็ค่อนข้างสวยเลยครับ ถ้าใครเป็น main Florentino ก็เก็บไว้ก็ได้นะ แต่ผมก็ ก้ำกึ่งผมไม่ค่อยได้จับ Florentino นานแล้วครับ นี่นะ จะเป็นเหรียญนี้นะ เหรียญ skin ฟรีนะครับ ก็แลกไปเลยละกัน นะ
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
ฟลอริโน ฟอโรติโน เพลงเวียดนามขึ้นไปเลย กล้องในหูผมเลยตอนนี้ โอ้ เหล่ท่อจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ ก็ ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ skin นี้ นี่ skin dragon นะครับ
คุณช่างสดใส
เขาเปิดให้ใช้
ดังฤดูร้อน
skin ฟรีสีม่วงนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ได้นะครับ ช่วงนี้นะ เป็นช่วงกิจกรรมนะ
คุณช่างสดใส
ส่วน skin ที่เราจะรีวิวก็เป็น
ดังฤดู
skin <laughs> นี่ ผมรอ skin ลิปโป้ไอ้นกแก้วมาคอมายังไม่มาสักทีนะ
ฮ่าฮ่าต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ
ผมจะได้สุ่มสักทีหนึ่ง ผมเล่นฟอร์เรนไม่ค่อยเก่งนะครับ ช่วงต้นเกมก็จะเออๆหน่อย กลางๆเกมกับ late game ก็จะโหดๆนะครับ เพราะผม เข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็ จะประมาณนี้นะ skin ของ Florentino นะครับ เอฟเฟกต์ไม่มีนะครับ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเห็น skin เราอะตัวเรามันจะเหมือนบักๆเว้ย มันจะใหญ่ๆหน่อย
เตรียมพร้อมนะเจ้า
เหมือนใส่ เฮอร์คิวลิสอะ ไอสนับแขนอะ ก็ช่วงต้นเกมจะโดนไอริกดนะครับ ก็ผมสู้นางไม่ค่อยได้ ผมหิวด้วย นะ ก็ต้องอดทนไปช่วงระหว่างต้นเกมนะครับ ประมาณนี้ เชิงหนาหมาชิบะนะไอรินะ เอาอะไรมากกับคนเล่นเฟอร์เรนเพิ่งกลับมาเล่นเฟอร์เรนครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ผมเล่นถึงโล่ม่วงเฉยๆแล้วผมก็ไปเล่นต่อผมกลัว เขาชอบว่าคนเล่นเฟอร์เรนอะผมก็เลยไม่เล่น โดนป้อมตีเข็ดไหมนะกู
ลุยแล้วนะ
ไม่จำ ปาดออกไปก่อนขู่ก่อนนะ สู้ไม่ได้ครับ ต้นเกมของไม่มี เดี๋ยวเจอกันสูตรแช่แข็งนะ 21 74 นะ ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะป่าเป็น
ขอให้โชคเข้าข้าง
ลินดิสนะครับเขาไม่เอาไบป่านะ ผมก็เจอลินดิสเลนอยู่นะลินดิสเลนก็คือแบบแรงมาก ถ้าเขาเกิดนะครับ ถ้าเขาไม่เกิดก็ สภาพนะ ก็จะหงอยๆหน่อย ก็ฟาร์มไปก่อนครับ ต้นเกม เล่นได้เท่าที่เล่นนะ เราจะไม่รีบนะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
เพราะฝั่งตรงข้ามมีซูเปอร์แมนนะครับ
ที่รัก
late game แล้วก็ออกของแก้เขานะ
เตรียมพร้อมนะเจ้าทึม
เราจะมีฟอร์สเคทมีชิลออเตอร์ลอสแล้วก็ฮิโองะเอทนะ เรามาแก้เขานะ ฮิโองะก็จะเอามาแค่ slow เขาแล้วก็เราจะเดินเร็วขึ้นนะ เราจะได้
ท่านหญิง
ลำดอกเร็วๆหน่อย
ฝีปากของท่านช่าง
ผมไม่รู้เป็นหรือเปล่าแต่เป็นสูตรผมครับ นี่ first blood เราได้ของเรานะครับเดี๋ยวสักพักผมจะแจกอีก2ตัวแล้วเชื่อผมดิ <laughs> อันนี้ผมอัดเสียงทับเข้าไปอีกรอบนึงนะ ผมตั้งใจเล่นครับผมเลยไม่กล้าคุยในเกมนะผมกลัวสติผมหลุดมากเลย ค่าสติเหลือ0 <laughs> อะไรอ่ะยังไม่ได้อัลติ2คนเลย ฮายากับ ซาต้านะ ตอนนี้เราไม่มี carry lane นะครับเป็นซานิส carry แทน โหดอยู่ครับตอนนี้ซานิสได้ MVP นะมี spoil ให้เลยนะ
แถวนี้มีสาวๆ
ไอริมันเชิงหนามากทุกคน
ความ
ช่วง2นาทีแรกก็ยังไม่มีอะไรครับเขาไม่ค่อยดวลกับผมนะ โดนแย่งนกอีกชีวิตกู สภาพนะถือเลมเปียยืนชี้หน้า <laughs> กลัว ไม่ไหว ไอ้ เฮ้ยมันเรียกพวกมามันเรียกพวกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม มีอะไรค่อยคุยกันได้หรือเปล่า
บรรยากาศ
นี่นะครับเขากล้าเล่นนะเพราะว่าป่าเขามานะครับ
พร้อมแล้ว
แล้วก็ค่อยๆเล่นไปครับ ช่วงต้นเกม เดี๋ยวกลางเกมเดี๋ยวผมจะเอาคืนกันนะนี่ป่าเราก็เปิดแล้วนะ ไอริรอดนะครับเขามีสไลด์นะ ก็ประมาณนี้นะเวลาเล่น ช่วงต้นเกมมันไม่มีอะไรทำจริงๆครับมันต้องหาเงินน่ะเพื่อเอาเงินไปสู้กับไอรินะ ดีอยู่ว่าไอริเขาก็กลางๆกับเรา เขาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนี่ยผมหิวอะผมตายละเขาไม่ตายอะเหลือนิดเดียวเลือดเสีย 10% ผมลืมไปเขามีตีเทรดเลือดนะ ผมก็งู ดีเขาไม่กดเรียวโดฮิคาริส่วนผมในป้อมนะคือผมแตก <laughs> ถ้ากดทีก็คือผมแตก แตกตั้งแต่ไม่ได้ลำ 2-3 จังหวะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรก็ฟาร์มแก้ไปครับนี่เลนกลาง creep เข้านะเคลียร์ไม่ทันด้วยเสีย2ตัวนะ ก็กลับเลนเราเลยก็ได้ครับ ลินดิสอยู่ในเลนเรากับไอรินะเดี๋ยวผมจะเสียอีกตัวหนึ่งให้กับฝ่ายตรงข้ามครับหลังจากนั้นผมก็จะโมโหแล้ว
ความสัมพันธ์
<laughs> ผมเล่นด้วยความโมโหจริงๆคือลินดิสเขาเหมือนกับว่าเฟอร์เรนมันไม่ตึงใช่ปะพอกลางเกมเท่านั้นแหละครับผมเอาแต่เขาเลยจริงๆเขาเดินมาหาผมอะ
จริง
เขาคิดว่า ulti มันแรง ulti ลินดิสแรงจริงครับแต่ว่า มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะถึงขั้นที่แบบ burst เฟอร์เรนตายชุดเดียวนะผมเอาชัวร์นะครับกลับบ้านก่อนนะ มันไม่มีอะไรอะช่วง4นาทีแรกนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
น่าจะอยู่ช่วงที่6 นาทีครับ ผมจะทิกเกอร์เลตแล้วโมโหมากเลย ถือเล่มไปฟาดเมืองใจเส โอ้โห สักทีไป ลินดิสแค่อยู่นี่นะ ลินดิสก็แรงมากครับ เดี๋ยวดู
You have
ผมเดินไม่ออกเลยนะครับเขามีบูนะบูกับเลสนะ เอ้ยเขามีแต่บูนี่หว่า
Skill ultimate พร้อมแล้ว
เวลาลินดิสกดเปิดป่าแล้วเขาตีปกติเขาจะแรงขึ้นด้วยนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ แรงมากด้วย บวกเท่าไหร่80หรือ50 80หรือ40ผมจำไม่ได้ละแต่ก็แรงอะครับ ไม่ตาย เอ็นดอร์ก็เล่นดีนะเขาเอามังกรให้เราช่วงต้นเกมครับ ต้นเกมเราแจกเยอะมากเลย2ตัวเนี่ย2ตัวก็เยอะแล้วนะช่วง5นาทีนะ ก็เหมือนเฟอร์เรนที่รำไม่เป็นแล้วนะ แล้วก็เพิ่งกลับมาลำมาอยากคัดหวังไง
ถอย
กลางเกมนะเดี๋ยวผมโชว์นะซูเปอร์แมนเดินไม่ออกนะครับ
An enemy has been defeated.
ก็ดูต้นเกมไปเรื่อยๆครับก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะห้าวแล้วครับ หิวฉันข้าวเข้าฉันชี
Destroyed a tower.
ก็ประมาณนี้นะ ผมก็ อัดก็ไม่ค่อยจะได้มีความ ร่วมมือจากใครหรอกเดี๋ยวสักพักลินดิสก็จะเดินมาแล้วก็เดินมาแล้วครับ
Destroyed a tower.
ดูลินดิสมันห้าวเลย อ้าว รู้จักวีคไหม ก็เขาห้าวนะเขาก็ต้องตามไปตามระเบียบหรือเปล่า คิดว่าเฟอร์เรนตัวนี้มันใกล้ไง ผมเพิ่งกลับมาเล่นเฉยๆอย่าฆ่าผมเลยให้ผมได้ฟาร์มเถอะ ผมไม่แน่ใจช่วงนี้ไบร์ทก็อยู่ไหนนะผมยังมองไม่เห็นเหมือนกัน ผมเจอแต่ซูเปอร์แมนกับลินดิสอยู่บนนะเขากดเกิดมั้งครับหรือเกิดเร็วไม่รู้ ช่วงต้นเกมนะ เพิ่ง6 นาทีเอง
Shut down.
ทำฟาร์มไปครับ
Double kill.
ก็ฟาร์มแก้เกมไปนะแก้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามเล่นไป เท่าที่ไหว อย่าเรียกว่าไหวเรียกว่า ฝืน <laughs> ฝืนเล่น แล้วได้1ตัวแล้วเราก็เริ่มมีกำลังใจในการเล่นแล้วนะสภาพนะ เฟอร์โรติโน เฟอร์โรติโน ลำไม่ตึงเลยอ่ะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
ลินดิสนะ ลินดิสเขาเข้าซ้ายนะครับ เขาอยู่ตรงพุ่มเรานะเขาเดินไปพุ่มเราแล้วนี
Defeated an enemy.
่ ต้นเกมทำอะไรข้าไว้ข้าก็จะทำเจ้าอย่างนั้นแหละลินดิส แรงมากไหน
ระวังด้วย
เอาให้เดินไม่ออกเลยอ่ะ
Skill ultimate
เอามาแก้ลินดิสได้นะครับ เฮียวงะเอะนะ เวลาเราตีเขาเราก็จะเดินเร็วได้เผื่อใครไม่รู้นะ จะได้ถั่วเฉลี่ยกันไปนะครับ เขาเดินช้าเราเดินเร็วไง
An enemy has
สมดุลตรงไหนเนี่ย
double kill.
นี่นะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราได้เลสด้วยก็จะ slow แบบหนักๆเลยครับมีเฮียวงะมีฟอสเกตมีชิวออฟเดอะลอส ก็จะชิวๆหน่อยนะช่วงนี้ ก็ไม่มีอะไรก็ฟาร์มเหมือนเดิม ฟาร์มแก้ไปเรื่อยๆ เอาเงินมานะ ช่วงนี้เราต้องหาเงินนะครับ เพื่อเอามาสู้กับไอรีกับซูเปอร์แมนนะ เราจะได้ของเล่นเราสักทีหนึ่งเราไม่บวกเยอะนะครับ เราแค่พอประมาณนะ แต่เราก็ต้องวางไปไอรีเขาไม่สุดนะ ถ้าเขาสุดผมก็สุดอยู่ จริงๆเราต้องออกตัดเลือดมาตัดไอรีนะครับ แต่ผมคิดว่ามัน คงมี mage ออกแล้วล่ะ ก็เลยไม่ได้ออก คงอาญากับ ซาต้าออกแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ออกนะ ตัดเลือด ช่วงต้นเกมก็เรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะต้องขายดาบเล็กทิ้งนะ เพื่อไปออกเกาะนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร <laughs> เลนล่างอะไรวะนะ เฮ้ยแอนดอร์โชว์ 1-3 ได้มา2ตัวนะ ก็โหดอยู่นะถ้าไปเล่นไป เข้มๆนะแอนดอร์นะ แอนดอร์เดอะแบกนะ กับซานิสนะครับ ซานิสบวกอาญาก็คือบอสแมป คือลือ พอๆกับคิวเลนบวกอาญานะ แล้วก็หาเหยื่อไปเรื่อยๆครับ จะมีเหยื่อให้เราลำ ต้องดูไปเรื่อยๆนะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ผมหาไบร์ทไม่เจอว่ะไบร์ทหายไปไหนไม่รู้
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
ผมหาไบร์ทไม่เจอจริงๆไบร์ทน่าจะก็เดินอยู่แถวนี้แหละ ผมก็รอเดทแคมป์นะ ไม่รู้จะได้ไบร์ทหรือเปล่า จังหวะนี้ยังไง ให้ผู้ชมลุ้นหน่อย ว้าวเรามีของเลยไบร์ทรองเลยมี ศพเดินได้ ศพเดินได้เหรอพ่อหนุ่ม จะได้มาดูเอลไปก่อน บอสซอม สวย
Team has destroyed a tower. Ultimate.
ก็ประมาณนี้นะสำหรับการลำใบ ลินดงลินดีดก็ตายไปหมดแล้วนะครับ เหลือ เมดฝั่งนู้นนะ Liliana นะเขาโป๊กคีปอยู่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอ้ยยังไม่ได้ออกกันเวทเลย
Has destroyed a tower.
ข้อดีของการออกเฮียวงาเอทก็จะมีกันเวท100เกาะ100นะครับ ในการเล่นนะ ซูเปอร์แมนเขาห้าวนะเขาออกมาเคลียร์คีป ดอกวืดบอสซอมวืดนะ บอสซอมหรือเปล่าสกิลหนึ่งผมจำไม่ผิด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเปล่าเออโมโหนะ late game แล้วนะ เอาเปล่าศพเดินได้ยังไงศพ เดินได้ยังไง <laughs> ซูเปอร์แมนสักทีด้วย โมโหแล้วนะโมโหหิวนะ ไม่กินข้าวนะ
Skill ultimate ยัง
ก็ประมาณนี้นะ แล้วเราเดินให้ป้อมเข้าไปตี เพื่อ นี่ก็ต้อง warp นะ เลือดน้อยนะครับ ต้อง warp นะ เราไม่ได้เลสิตใส่เขานะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Florentino ขายดาบเล็กทิ้งเลย จริง
ท่านหญิงเพียงฝีปาก
ยังไงก็ออก full tank อยู่แล้วนะ spear ชิ้นเดียวก็เหลือๆแล้วครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ของ damage ก็จะนับจาก Frost Cape นะ Frost Cape เผื่อใครไม่รู้เวลากดตีก็มี damage นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขา damage ออกไง มีนะ Frost Cape มี damage นะเผื่อใครไม่รู้นะ ไม่ใช่ว่าแค่ slow เฉยๆนะครับ
ว้าว
มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ Oni Arm ครับ แต่ Oni Arm มันเป็น damage เบิ้ลนะอันนี้
ยกจ้วงแทง
damage slow นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นฟอร์เรโน เพลงเวียดนามขึ้นมาเลยในหัวผม
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
อะไร เอาเป้า เอาไหม
ยกจ้วง
เอาเป้า
An enemy has been defeated.
เอาไหมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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  เยอะไปเป้าไอ้หนุ่ม
An enemy has been defeated.
โอ้ โหบอทซ่อมวืดอีกแล้ว ไม่เคยนะไม่เคยนะ late game นี่วืดบ่อยนะต้นเกมนี่ตั้งใจเล่นนะแต่โดนเขากดนะ
Your team has destroyed a tower.
ผู้ถามจริง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Florentino ณ patch ปัจจุบันนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเว้ย นี่ผมรอหน้าบ้านนะ ผมเห็นซาต้าเขาบินเข้าไปผมจะไปกันเขาเฮ้ยป้อมใหญ่ยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย ก็จบไปเป็นที่สวยงามนะ สำหรับเกมนี้นะ Florentino victory นะครับ มัน ต้นเกมมันไม่ไหวอ่ะเล่นดีๆนะทุกคนเอาอะไรมาสู้ลินดิดวะ มันทำจริง นะ mystery box ก็อย่าลืมสุ่มกันนะเกลือๆกันไปหนึ่ง step ถ้วน MP ที่ได้แก่ carry สนิทเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ carry เรามีแค่ jungle นะ carry lane เราไม่มีครับสนิทเขาเดินเลนนู้นนะ เลนที่มีมังกรเล็กนะครับ ประมาณนี้ ผมก็ออกแบบ slow หนักๆเลย ก็ถ้าใครไม่มี skin สีม่วงก็ใช้ได้นะครับเขาเปิดให้ใช้ฟรีนะ
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
มันเป็นกิจกรรมเปิดให้ใช้ฟรีนะครับ ก็อย่าลืมใช้นะ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
คุณช่างสดใส ดังฤดูร้อน
วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันจ้าเนปัตตะเน จุ๊บ